สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชะนำเศรษฐ์นะครับจากบริษัท Combination Group นะครับและวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ลาดพร้าว 83 นะครับมาอยู่กันที่ชายคาพักกายครับแห่งนี้นั่นเองนะครับซึ่งการจะมาทำการฉีดโฟมใต้หลังคาไม่เชิงว่าใต้หลังคานะครับแต่วันนี้เป็นงานพิเศษอย่างหนึ่งที่เราก็ไม่เคยทำนะครับแล้วลูกค้าก็ให้เรามาทำนะครับเป็นงานพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าหลังคาลูกค้าเป็นหลังคาเก่านะครับเป็นหลังคากระเบื้อง จึงเกิดความร้อนแล้วก็รั่วซึมนั่นเองครับลูกค้าก็เลยว่าตอนแรกติดต่อให้เรามาพ่นนะครับแต่ดูแล้วว่าสภาพแวดล้อมนะครับอย่างที่เห็นครับมันโล่งมากเกินไปแล้วลมเนี่ยกรรโชกตลอดเวลานะครับจึงทำการพ่นไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นน่ะละอองโฟมจะมาติดรถของลูกค้าเต็มไปหมดเลยครับทั้งบ้านเรือนทั้งกระจกอันนี้ก็จะรับผิดชอบไม่ไหวนี่วิธีทางแก้ของวันนี้นะครับก็คือว่าลูกค้าก็จึงดำเนินการปิดแผ่นเมทัลชีททับแผ่นกระเบื้องอีกครั้งอีกรอบนึงครับซึ่งก็จะทำการให้เกิดการช่องว่างระหว่างแผ่นเมทัลชีทกับกระเบื้องแล้วให้เราทำการฉีดโฟมเข้าไปใต้แผ่นนั่นเองครับก็เป็นวิธีการใหม่ๆนะครับที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับก็สามารถเอาไปทำกันได้นะครับลูกค้าแล้วก็ช่วยเสริมความแข็งแรงของกระเบื้องแล้วก็หลังคาได้อย่างดียิ่งขึ้นนั่นเองกันรั่วกันซึมและกันความร้อนได้คุณภาพสูงนั่นเองเกือบ 100% เลยนะครับถ้าทำด้วยวิธีนี้นะครับเดี๋ยวเราตามขึ้นไปดูครับว่างานจะเป็นยังไงยากง่ายแค่ไหนนะครับแล้วความสูงอ่ะสูงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวตามขึ้นไปดูข้างบนกันเลยครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาอยู่บนหลังคาชายคาพักกายนะครับร้านชายคาพักกายนะครับที่อยู่ที่ลาดพร้าว 83 นะครับตอนนี้นะครับเราก็ทำการเจาะรูนะครับไล่เจาะรูแล้วก็ฉีดไปแล้วบางส่วนครับเรามาดูกันดีกว่าว่าฉีดไปแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างครับข้างล่างนี้ครับที่เราเหยียบอยู่นี่คือตรงโซนที่เราฉีดไปแล้วนะครับจะเห็นว่าเนี่ยครับเราเจาะรูเห็นไหมครับ จะมีโฟมเนี่ยครับแน่นอยู่ครับแล้วก็เวลาฉีดไปแล้วนะครับความหนาแน่นจะสูงครับแล้วก็ทำให้หลังคาเนี่ยแข็งแรงทนทานมากขึ้นครับดูอย่างตัวอย่างครับเนี่ยเราเหยียบระหว่างกลางนะครับระหว่างกลางของแปลนครับก็จะแน่นมากไม่มีการยุบนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเหยียบแล้วก็จะไม่มีการยุบแล้วก็จะทำให้หลังคาอยู่ทนได้นานเกิน 30 ปีแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างระหว่างที่ฉีดแล้วกับไม่ฉีดแล้วครับด้านหลังนี้ครับที่เรายังไม่ฉีดนะครับนี่ตัวนี้นะครับที่เราจะยังไม่ฉีดนะครับเพราะว่าเนี่ยที่เราเจาะรูอยู่เห็นไหมครับยังไม่มีโฟมนะครับเวลาเหยียบไปนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับความแตกต่างกันครับความหนาแน่นก็จะน้อยลงนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันจะยุบๆนะครับความแข็งแรงทนทานของหลังคาก็จะน้อยลงนะครับเหยียบแล้วก็เกิดถ้าน้ำหนักมากก็เกิดอันตรายได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ถ้าเราฉีดไปแล้วความหนาแน่นจะสูงเปรียบเทียบกันอีกครั้งครับตรงนี้ครับที่ฉีดไปแล้ว เรายืนได้สบายครับแล้วก็จะไม่ยวบเลยนะครับเห็นไหมครับความแข็งแรงและทนทานจะสูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะกันน้ำกันรั่วซึมกันความร้อนได้อีกครับการทำหลังคาแบบนี้ก็ช่วยได้หลายอย่างมากมายนะครับเพราะว่าจะ save เรื่อง การเปลี่ยนหลังคาใหม่หรือว่าการซ่อมแซมหลังคานะครับเพราะว่าทำให้หลังคาเนี่ยมีการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้นแล้วก็ทำให้หลังคาเนี่ยทนทานแล้วก็ รับน้ำหนักได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับรักษาอุณหภูมิภายในนะครับให้เย็นขึ้นไม่ร้อนแน่นอนครับเพราะว่ามีโฟมอยู่ข้างในครับจะสะท้อนความร้อนออกไปและช่วยกันรั่วกันซึมได้ดีอีกชั้นหนึ่งด้วยครับอันนี้ก็เป็นข้อดีต่างๆนะครับของการฉีดโฟมแบบนี้ครับลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งยังไม่ค่อยมีการฉีดมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายก็จะสูงเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าต้องตีหลังคาใหม่นะครับแล้วก็ฉีดโฟมซ้ำเข้าไปด้วยจะทำให้ลูกค้ามีค่าใช้จ่ายสูงมากขึ้นแต่พูดถึงความคุ้มค่าและอายุการใช้งานความยาวนานของการใช้งานแบบนี้คุ้มค่ามากที่สุดนั่นเองครับเรามาดูครับตอนนี้ทีมงานของเราเริ่มฉีดแล้วครับ นี่ครับ กำลังฉีดกันอยู่นะครับวิธีการฉีดของเรานะครับก็จะฉีดจากข้างล่างนะครับขึ้นมาข้างบนเพราะว่าโฟมเนี่ยจะไหลไปข้างล่างก่อนครับพอไหลไปข้างล่างก็จะ ย้อนขึ้นมาด้านบนครับตามรูที่เราฉีดนั่นเองเราจะเจาะรูไล่ไล่ไล่มาเรื่อยๆครับแล้ววิธีการเจาะรูของเรานะครับก็จะเจาะรูด้านบนแบบนี้ครับ เราจะไม่เจาะรูตรงกลางระหว่างตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงกลางเนี่ยเป็นทางน้ำไหลผ่านนั่นเองเราจะใช้วิธีการเจาะบนนี้นะครับซึ่งทำให้ จะไม่สามารถรั่วซึมได้เราป้องกันการรั่วซึมได้ดีเช่นเดียวกับการเจาะของน็อตอย่างนี้ครับเห็นไหมครับการเจาะสกรูน็อตตำแหน่งเดียวกันครับก็จะทำให้หลังคาไม่รั่วไม่ซึมนั่นเองแล้วอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นครับ นี่ครับตอนนี้ของเราก็เจาะอยู่ครับ นะครับ เราก็ไล่ฉีดจากข้างล่างนะครับแล้วก็ ขึ้นไปด้านบนนะครับให้เต็มพื้นที่ด้านบนนี้เลยพื้นที่ทั้งหมดนะครับก็ประมาณ 1,000 ตารางเมตรนะครับที่เราทำการฉีดในวันนี้ครับก็เป็นงานค่อนข้างจะใหญ่นะครับแล้วก็ ใช้เวลานานพอสมควรในการฉีดนะครับเพราะว่าเราต้องรอโฟมเนี่ยการขยายตัวของโฟมด้วยนะครับความหนาก็อยู่ที่ประมาณ1นิ้วนั่นเองครับ1นิ้วถึง2นิ้วนะครับที่เราฉีดวันนี้นี่ครับตอนนี้ทีมงานเราฉีดอยู่นะครับ เดินได้สบายแล้วที่เราฉีดแล้วเนี่ยก็คือเดินได้สบายครับไม่ว่าจะเดินตรงแปหรือว่าเดินตรงไหนก็ไม่เกิดอันตรายแล้วไม่เกิดการยวบยาบนั่นเองนะครับเนี่ยครับก็ปลอดภัยมากกว่าสำหรับคนที่ขึ้นมา maintenance หรือว่าซ่อมหลังคาครับ นี่ครับพอฉีดแล้วโฟมเนี่ยจะทะลักออกมาตามรูแบบนี้ครับเห็นไหม ฉีดตามรูแบบนี้พอทะลักออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะขูดเก็บนะครับขูดเก็บให้หมดเลยขูดเก็บให้ลูกค้าแล้วจะ ปิดกาวอีพ็อกซี่ให้กับลูกค้าอีกชั้นหนึ่งนั่นเองครับก็เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับนี่ครับตอนนี้หลังคานี่ครับ ทีมฉีดอยู่ครับเครื่องตอนนี้กำลังฉีดอยู่ตรงนี้ก็คือฉีดหมดแล้วเราจะเดินได้สบายเลยไม่ต้องไปเดินตามแปตามคานครับ เห็นไหมครับเราจะฉีดเจาะรูเข้าไปนะครับแล้วก็รอโฟมขยายตัวขึ้นมาพอโฟมขยายตัวมาเราก็ใช้ถุงมืออุดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บงานกันอีกรอบนะครับ ครับและตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการฉีดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการฉีดโฟมใต้หลังคานะครับโดยการมุงแผ่นใต้หลังคาแล้วก็ทำการฉีดไปด้วยนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพื้นที่ก็ประมาณ 1,000 ตารางเมตรนั่นเองครับเราก็ทำการซ่อมแซมให้กับลูกค้าแล้วก็ช่วยลดความร้อนความหนาแน่นแล้วก็รักษาอุณหภูมินะครับแล้วก็ป้องกันกระเบื้องที่แตกร้าวได้อย่างดียิ่งขึ้นนั่นเองครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อสอบถามนะครับเรื่องงานฉีดโฟมครับไม่ว่าจะเป็นงานพ่นใต้หลังคาแบบนี้นะครับแปลกๆใหม่ๆแบบนี้ครับหรือว่าพ่นบนหลังคาครับหรือว่าฉีดใต้ท้องบ้านใต้พื้นบ้านครับหรือว่าเรือประมงเรือคายัก เรือต่างๆครับแล้วก็ทุ่นลอยน้ำทุ่นสูบน้ำต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อทีมงานพวกเราได้ทุกช่องทางด้านล่างนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Line แอดหรือว่า TikTok นะครับแล้วฝากช่อง TikTok และ YouTube ของเราด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้กับของเราด้วยนะครับช่อง YouTube ของเราด้วยเพื่อที่จะได้เห็นผลงานใหม่ๆแล้วก็ได้รับชมผลงานใหม่ๆก่อนใครนั่นเองครับและวันนี้ผมนนธวัช เตชะธรรมเศรษฐ์และทีมงานบริษัท Combination Group นะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปดีๆของเราจนจบคลิปครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ